ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โห <laughs> รุนแรง อ่ะ มี
นี้เรามาละลายช็อกโกแลตกับ เนยใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ พันพัทนันนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักพันที่เป็นนักร้องนะคะ ก็เราร้องเพลงมานานแล้ว ล่าสุดก็คือรายการเพลงเอกนะคะ ก็วันนี้จะมาโชว์อีกมุมหนึ่งอย่างที่โปรโมทไปแล้วนะคะ ก็คือวันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับทำขนมค่ะ ก็คือมีคำถามมาเยอะมากหลายๆคนว่าแบบอ้าวพันมองไม่เห็นแล้วทำขนมได้ยังไง เพราะว่าก่อนอันนี้พันก็ขายขนมใช่ไหม ก็แบบว่ามีคนถามกันมาเยอะมากว่าแบบอ้าวแล้วพันทำเองจริงหรออะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้อยากจะมาทำให้ทุกคนเห็น คือจริงๆต้องออกตัวก่อนว่าเราก็ไม่ได้เก่งมากนะคะ ก็แบบเริ่มจากชอบกิน แล้วก็อยากจะทำเป็นกิจกรรมยามว่างนะคะ ก็เลยไปดูใน YouTube นะคะ วันนี้ก็จะมาทำ นี่เลยจ้า บราวนี่นะคะโอ้ยมีโลโก้ของเราเองด้วย หมูบินเบคเฮาส์นะคะ โอ้ยขายของนิดนึง <laughs> ซึ่งจะบอกว่าสูตรเนี้ยปกติที่ทำขายอาจจะเป็นอีกสูตรนึง แต่เป็นของเชฟนุ่นเหมือนกันนะ อันนี้เราดูมาจาก YouTube เชฟนุ่นนะคะ ต้องต้องขอขอบคุณเชฟนุ่นนะคะ ที่ทำคลิปดีๆมาให้เราได้ทำจริงๆเชฟนุ่นเหมือนเป็นคุณครูของพันอะแบบดูใน YouTube แล้วก็คือชอบมากชอบขนมทุกสูตรของเชฟนุ่นก็คือแบบ อร่อย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นบราวนี่อีกสูตรหนึ่งนะคะ บราวนี่หน้าฟิล์ม ของเชฟนุ่น เราก็เลยแบบอยากลองทำอันนี้ดู จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ทำเลยนะ เดี๋ยว ไปดูกันเลยค่ะว่าจะทำออกมาแล้วเป็นยังไงนะคะ ต้องขออนุญาตไปล้างมือแล้วก็เตรียมตัวนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยจ้า มาแล้วจ้า เรามาเริ่มทำบราวนี่กันเลยนะคะ วันนี้ขอแนะนำผู้ช่วยอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงกับพี่จอยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาช่วยกันนะคะ
ใช่ เริ่มทำบราวนี่กันเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มที่อันแรกนะคะ ช็อกโกแลต อันนี้ใช้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โห <laughs> รุนแรงมาก แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้ ก็คือใช้ช็อกโกแลตสองเบอร์ เพราะว่าคือ ห้าสิบแปด เราก็รู้สึกว่ามันหวานไป เจ็ดสิบ มันก็ขมไปอะไรอย่างนี้นะคะ ผสมกันมันก็จะได้แบบว่า คือเรารู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ แล้วก็เนย สดเค็มค่ะ เสร็จแล้ว
ตามด้วยโกโก้นะคะ
โอเคค่ะ เราก็จะเอาไปละลายก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปละลายช็อกโกแลตกับเนยก่อน สักแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ นี้เรามาละลายช็อกโกแลตกับ เนยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว เราตั้งน้ำร้อนนะคะแล้วก็เอา
อืม
เอา
ต้องเปิดอะไรคะไฟอ่อนๆนะคะ
ชาม ใช่ค่ะ
ค่ะไฟอ่อนๆแค่นี้นะคะ
ช็อกโกแลตมันจะลงไปในหม้อไม่ได้นะคะ เพราะว่า
ค่ะ
มันไหม้ง่ายมาก
ใช่
โอเคค่ะ นี่ก็ละลายน่าจะได้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาวาง พักไว้นะคะ จริงๆอันนี้ถ้าบ้านใครแบบว่า ถ้าอันนี้สำหรับคนตาบอดนะคะ ที่อาจจะแบบไม่สะดวกไม่มีเตาแก๊สหรืออะไรอย่างนี้ก็ เอาเข้าไมโครเวฟได้นะคะ สามสิบ วินาทีแล้วก็ออกมาคนคนคนแล้วก็เอาเข้าใหม่นะคะ
ค่ะ
ไม่ให้ช็อกโกแลตมันไหม้นะคะ อันนี้เราก็จะ
ค่ะ มาพักไว้ใช่ไหมคะ
ใส่โกโก้
อ่า
ก่อน
โกโก้นะคะอันนี้โกโก้นะคะโกโก้กี่กรัมคะอันนี้ เพื่อลืม
อันนี้ ยี่สิบห้ากรัมค่ะ เอ้ย อันนี้ไม่ได้บอกเลย
ห้ากรัม
ช็อกโกแลตเราใช้ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ กรัมนะคะ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เก้าสิบ กรัมนะคะเนย
ค่ะ
เก้าสิบ เหมือนกัน
ค่ะ
ทุกอย่าง เก้าสิบ ไม่ใช่
ค่ะ
นี่ก็จะมาใส่โกโก้ค่ะ
อ่า
ลงบ่อ
ให้เข้ากันใช่ไหมคะ
จะมาคน ใช่ค่ะ ให้มัน เงาเงาเพิ่มความเงาเงา
อืม
วันนี้เราจะมาทำบราวนี่ที่หน้าฟิล์มที่หลายๆคนชอบนะคะ จะบอกว่าชอบบราวนี่เนื้อนี้มาก
หอม
มันจะเป็นบราวนี่ฝักแบบเนื้อหนึบๆอะค่ะ มันจะไม่ใช่บราวนี่ที่เป็นแบบแป้งฟูๆอะไรอย่างนี้นะ
อันนี้คือจะเริ่มได้แล้วใช่ไหมคะ เลยเลยค่ะหน้าเงามากเลยค่ะ
แล้วก็
อ๋อเราต้องสังเกตตอน
เริ่ม
หน้าเงาเงาใช่ไหมคะก็คือว่าโอเคได้แล้วใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ เพราะว่าบราวนี่หน้าฟิล์มต้องมันต้องหน้าเงาๆเห็นไหม
เงาเงาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆดูนะคะนี่หน้าเงามากเลยค่ะ เป็นสะท้อนแสงเลยค่ะเห็นไหมคะอันนี้
แล้วเราก็จะเอาอันนี้ไปพักไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปตีไข่กันเลยจ้า
จ้า
เราก็จะมาตีไข่กันเลยนะคะ วันนี้ใช้ไข่สองฟอง
ไข่อันนี้ใช้เบอร์อะไรคะหรือว่าเบอร์อะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
เอ่อ วันอันนี้หนูใช้เบอร์หนึ่งนะคะ อ่ะ
อืม
อึช
อื
มีเปลือกลงไปหรือเปล่า
ม ไม่มีค่ะสวยงามเลยค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยอือหือสวยงามค่ะใช่ค่ะ
โอเค
เราตะกร้อตีให้แตกให้ไข่แตกตัวออกใช่ไหมคะ
ใช่ เราจะตีไข่ให้แตกตัวก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็เราก็จะใส่น้ำตาลค่ะ
อันนี้เป็นน้ำตาลอะไรคะเหมือน เหมือนแป้งเลยค่ะคล้ายๆแป้ง
อัน วันน้ำตาลที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็น น้ำตาลป่นนะคะ เพื่อความ
อืม
เพื่อความตีง่ายอ่ะ
อืม ดูนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย
คือแบบ เคยใช้น้ำตาลทรายธรรมดาแล้วคือแบบว่า ตีแบบกล้ามขึ้นมาก
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเราต้องตีให้น้ำตาลละลายนะคะเราก็จะใส่ลงไปเลยอ่ะเราก็จะมีคนหน่อย
ใช่ ใส่ลงไปนะ จับอย่างนี้นะคะเวลาจับ
จริงแบบว่า อันนี้สูตรนี้ไม่ต้องฟูมาก แล้วก็แค่คนให้เข้ากันเฉยๆ คนจนน้ำตาลละลายนะคะ เอาไปลองทำตามกันได้เลย โอเค
อันนี้เข้ากันแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆดูนะคะเมื่อกี้
น่าจะได้แล้วแหละ
ที่เราถ่ายเมื่อกี้ยังมีน้ำตาล ติดอยู่ตอนนี้คือนี้ค่ะไม่มีเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะ
ใช่ มันคือแบบ
คือแบบเข้าไปกับไข่เลยค่ะนี่ค่ะไม่มีเลย
เราอะฟังเสียงนะ มันจะแบบ มันจะไม่มีเสียงน้ำตาลแล้วอะ นี่ตรงนี้มัน
ใช่ นี้เราก็ต่อไปเราก็คือขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคืออะไรคะ
ร่อนแป้งจ้า
ร่อนแป้งนะคะ
เราก็จะมาร่อนแป้งกันนะคะ
แป้งนะคะนี่ใช้แป้งอะไรอะคะ
แป้งที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็คือแป้งอเนกประสงค์นะคะ
ค่ะ
หาซื้อได้ตามทั่วไปเลยค่ะท็อป
ค่ะ
บิ๊กซีโลตัส
ค่ะ
ทุกอย่าง
ค่ะ นี่นะคะร่อน
วันนี้เราใช้แป้งประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เราก็จะเอา อ๋อ ที่ร่อนผงฟูค่ะ
ค่ะ ช้อนตักอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือผงฟูนะคะ
ผง ค่ะ
เราก็จะ จริงๆเมื่อกี้ลืมร่อนไปกับแป้ง
ลืม อ๋อ ไม่เป็นไรปกติเราใส่ไปในแป้งใช่ไหมคะแล้วก็ร่อนร่อนด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่เราก็จะร่อนรวมกันกับแป้งไปเลยนะคะ มันก็จะขอร่อนผงฟูอีกที
ค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตีเอาโกโก้ จะบอกว่าจะเอาช็อกโกแลตผสมไข่หรือไข่ผสมช็อกโกแลตดีนะ
<laughs> ได้หมดเลย
แล้วก็จะเท
โอเค
โอ้โห คน
คนอีกแล้วนะคะ
กลิ่นหอมมากนะคะตอนนี้หืม
พี่พันธุ์ลองยกตะกร้อขึ้นหน่อยค่ะยกตรงๆอ่ะนี่นะคะดูดิคะ เป็นไงคะเนื้อเขาจะมีแบบความข้นมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่เริ่มหนืดขึ้นแล้วดิคะ
หนืดขึ้นแล้ว เราจะคนให้หายหนืด
<laughs> ตียากขึ้นไหมคะพี่พันธุ์
ก็ ตอนนี้ก็จะตียากหน่อยนะคะ แต่ถ้าเข้ากันเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะง่ายขึ้น
มีความหนึบขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆดูนะคะ นี่ตี
น่าจะได้แล้ว อันนี้เราก็จะมาใส่แป้งลงไปเลย
ได้ค่ะ พี่จอยถืออันนั้นไว้นะคะ ได้
เราก็จะคนต่อค่ะ
คนต่อยแล้วนะคะ
คนให้ส่วนผสมนั้นเข้ากันนะคะ
อืม
เลือกทำบราวนี่เป็นเมนูแรกเพราะว่าเพื่อนๆทำตามกันง่ายมาก ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเยอะนะคะ มีแค่
ค่ะ
ตะกร้อมืออันนี้ โอเคเราก็จะคนคนคนแต่อันนี้ก็น่าจะได้แล้วแหละ
อันนี้นะคะพี่พันธุ์คนจนไม่มีแป้งแล้วนะคะนี่ค่ะ
ได้แล้ว นี่ค่ะ มันจะแบบไม่มีเศษ
แล้วพี่พันธุ์ลองยกตะกร้อตรงๆขึ้นหน่อยนี่ค่ะหนึบกว่าเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆถ้าใส่แป้งลงไปแล้วจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ เราจะทำขั้นตอนต่อไปอะไรดีคะ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือ เราจะเตรียมอบกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะใช้ถ้วยนี้ใส่บราวนี่ เพราะว่าปกติบางคนก็ใช้ถาดก็ได้นะคะ หรือว่าคือที่พันใส่ถ้วยนี้เพราะว่า มันก็กินง่ายดี กินเป็นถ้วยเป็นถ้วยเลย แล้วก็ง่ายต่อการทำด้วย แบบทำแจกได้นะคะ แบ่งเพื่อนกิน
ค่ะ
เราก็จะมาตัก
พี่พันธุ์ตักนะคะ
มาดูนะคะว่า จะเลอะเทอะขนาดไหน นี่
<laughs>
ปกติถ้าทำขายก็บางทีพี่จอยก็ตักนะคะ เพราะว่างานศิลปะนี้ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะคะ มาแล้วค่ะ
อืมตักใส่ถ้วยนะคะ โอเคค่ะ
ขอขอหน่อยจ้า
แล้วก็เคาะเคาะนะคะเคาะอันนี้เคาะไล่ลมหรือว่าอะไรคะพี่พันธุ์
คือ อันนี้เหมือนแบบไล่ฟองอากาศแล้วก็
อืม
ให้หน้าเนียนด้วยนะคะ
อืม
ให้มันแบบ เดี๋ยวเราก็จะตักให้เสร็จเลย
ให้เสร็จเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าพี่พันธุ์ตักออกมาน่าจะเป็นไงนะคะ
โอเค เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ
นี่
อืม
จะได้ ได้หลายถ้วยอยู่นะวันนั้น จะวางตรงนี้
สูตรนี้ได้ประมาณกี่ถ้วยคะพี่พันธุ์
สิบถ้วยได้ไหมพี่จอย
สิบถ้วยพอดีเลยค่ะ
เราก็คือตอนนี้ลืมวอร์มเตาอบนะคะ เราก็จะวอร์มเตาอบนิดนึง
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าอบกันนะคะ ประมาณสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยเรากลับมาดูกันใหม่นะคะ
ใช่
ค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็บราวนี่ก็อบสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะใช้ได้หรือเปล่า เตาบึ้มลงมาเลยจ้า จะบอกว่าเราเพิ่งได้เตาตัวนี้มาใหม่นะคะ คือดีงามมาก
อันนี้นะคะนี่ นี่นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะที่พี่พันธุ์ทำไว้นะคะนี่นะคะ นี่ หน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
ขั้นตอนนี้นี่แบบว่าไม่สามารถอบเองได้ เพราะว่า
อืม
เตาอบมันก็ยังแบบไม่มีเสียงนะ
อันนี้เราต้องพักไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ก็เดี๋ยวเราพัก อันนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้ หายร้อนให้อุ่นๆนิดนึง แล้วก็เราจะเอาไปเข้าตู้เย็นให้เซ็ตตัว
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้บราวนี่ก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่เราแช่ตู้เย็นไว้ใช่ไหมคะ
แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็หรือว่าใครที่แบบว่าอยากจะกินเร็วๆก็แช่ฟรีซไปสักสิบห้ายี่สิบนาทีก็ได้นะคะ
นี่ค่ะ
ดูกันว่าจะตักได้ไหมเนี่ย
ดูการเฉาะนะคะบราวนี่เขาเซ็ตตัวใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ให้เฉาะยากหน่อย
โอ้โห
แต่ดูเนื้อนะคะ
อ่า
นี่นะคะ นี่ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อนะคะอืม
อื ม คือหน้ากรอบแล้วก็แบบเข้มข้นมากอะถูกใจสาย dark แน่นอน เอาไปราดกับเขาเรียกอะไรนะ
วิปปิ้งครีมเหรอคะ
วิปครีมข้างบนหรือว่าอันนี้ก็ได้ช็อกโกแลตอะซอสช็อกโกแลตอะกินได้นะคะทำกินได้กินได้ เย
ได้เออร่อยมากด้วยนะคะ
้
สูตรนี้ลองไปทำกันดูนะคะ
ต้องขอบคุณเจ้าของสูตรด้วยนะคะ เชฟนุ่นนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ขอเวลาให้พี่พันธุ์ชวบบราวนี่ก่อนนะคะ
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปทำบราวนี่ของเราในวันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ทำขนมของเราเลยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากติดตามกันด้วยนะ แล้วก็ฝากร้านหมูบินเบคเฮาส์นะคะ เป็นร้านขนมเล็กๆของเราเองที่เราทำแบบ homemade นะคะ ก็จริงๆยังไม่ได้แบบมีช่องทางเพจอะไรการติดต่อเป็นเรื่องเป็นราวแต่ก็สามารถสั่งซื้อได้ใน ไลน์ แมน นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง หก สี่ สี่ สอง หก นะคะ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย